สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทะเลงามข้าวหลามอร่อยอ้อยหวานจักสานดีประเพณีวิ่งควาย คำขวัญจังหวัดชลบุรี กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้กับกิจกรรม สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น โรงเรียนไทยรัฐวิทยา สี่สิบสอง บ้านเนินแร่ ไพบูลย์ราชสงเคราะห์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชลบุรีเขตสอง
หมวดกิจกรรมที่นำมาทำ Best Practice คือ หมวด สี่ สร้างเสริมทักษะการทำงาน การดำรงชีพและทักษะชีวิต ฝึกฝนการทำงานและทักษะทางอาชีพ ทรัพย์สินทางปัญญา อยู่อย่างพอเพียง และมีวินัยทางการเงิน เรามาเริ่มกิจกรรมสืบสานภูมิปัญญาในการสานพัดใบตำลึง
วัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียนมีทักษะในการทำจักสานและนำไปใช้ในชีวิต สอง เพื่อสืบทอดอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น สาม วัดวัสดุ อุปกรณ์ หนึ่ง ตอกเส้นใหญ่ สอง ตอกเส้นเล็ก สาม ด้ามไม้ไผ่ สี่ กรรไกร ห้า ป๊อกกี้
การสานพัดมีขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง นำตอกเส้นใหญ่มาวางตรงกลาง และตอกเส้นเล็กวางซ้ายขวาระหว่างเส้นใหญ่ จากนั้นนำตอกเส้นเล็ก แล้วยกเส้นใหญ่ตรงกลางขึ้น แล้วสอดเส้นเล็กเข้าไป สาม นำตอกเส้นใหญ่มา ยกเส้นเล็กสองเส้นขึ้น แล้วสอดเส้นใหญ่เข้าไป นำตอกเส้นเล็กมา แล้วยกเส้นใหญ่ขึ้น แล้วสอดเข้าไป จะมีช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆอยู่ตรงกลาง แล้วพรมน้ำ จากนั้นนำตอกเส้นเล็กมา แล้วยกเส้นล่าง สองเส้นขึ้น แล้วสอดเส้นเล็กเข้าไป จากนั้น ให้หักมุม แล้ววน ยกเส้นใหญ่ขึ้น ทำไปเรื่อยจนครบทั้งสี่ พอถึง อันที่สาม ให้ทับกับอันที่หนึ่งเริ่มแรก แล้วใช้กรรไกรตัด จากนั้นนำตอกเส้นเล็กมาหนึ่งเส้น ให้ยกเส้นใหญ่ขึ้น แล้วสอดเข้าไป ตอกเส้นเล็กอีกหนึ่งเส้น ยกเส้นเล็กสองข้าง นี้ขึ้น แล้วสอดเข้าไป ต่ออีกหนึ่งเส้น ยกริม ยกเส้นใหญ่ขึ้น แล้วสอดเข้าไป ยก ยกสองเส้นนี้ขึ้น แล้วสอดต่อเข้าไป แล้ววน ทำซ้ำอย่างนี้จนกว่าจะได้จำนวนตามที่ต้องการ พอ ทำเสร็จจะได้ลักษณะแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ แบบที่จะขึ้นมุมได้ คือแบบนี้ แบบนี้จะมีทั้งหมด เจ็ดเส้น ขึ้นมุมต้องหักมุมฝั่งนี้ ข้ามหนึ่งยกหนึ่ง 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 ทำอย่างนี้ไปเรื่อย จะมาจบที่เส้นสุดท้าย คือเส้นตรงนี้ หักมุมให้เท่ากับเส้นที่มา และ ไปเส้นเดิม แบบนี้ แล้วทำมาเรื่อยๆ ทำให้ครบทั้งสามด้าน ทำให้ครบทั้งสามด้าน สามด้าน ฝั่งนี้ แต่ต้องเหลืออีกด้านหนึ่ง เอาไว้ทำเป็น รูปหัวใจ จะต้องคอยดันให้แน่น งั้นมันอาจจะไม่สวยก็ได้ ต้องดันให้แน่นๆ แต่จะเหลือ สองเส้น เส้นเล็กสองเส้น คือตรงนี้ และเส้นใหญ่หนึ่งเส้นตรงนี้ ดังนั้น ให้สอดเส้นเล็ก เข้ามาตรงนี้ สอด สองถึงสาม เส้น แล้วให้ตัดออก ต่อเส้นเล็ก ทางนี้ก็สอดเหมือนกัน แล้วตัดออก หลังจากที่ทำสามด้านเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้ออกมาเป็น รูปแมงกะพรุนอย่างนี้ ตรงนี้ให้เหลือไว้ ให้ทำหักมุมเหมือนตอนแรก แต่แค่ไม่เลยมาถึงตรงนี้ แค่เส้นตรงนี้เฉยๆ แค่ถึงตรงนี้ แล้วก็หัก แล้วก็ ทำไปเหมือนตอนที่แรกมา ทำไปเรื่อย จะเหลือแค่สองเส้น เส้นเล็ก สองเส้น อย่างนี้ แล้วก็สอด ก็ พลิกด้าน สอด แล้วให้ตัด ข้างนี้ก็ทำเหมือนกัน ตัดออกก่อน ได้เป็นอย่างนี้ ตรงนี้ ให้สอดเข้าไป จากนั้น ใช้ด้ามไม้ไผ่ สอดเข้าไป จะได้เป็นพัด
ผลที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน ด้านความรู้ นักเรียนได้ความรู้ในการสานพัด ซึ่งสามารถนำไปสร้างรายได้ให้กับครอบครัวหรือตนเอง
ผลที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน ด้านสมรรถนะที่หนึ่ง ความสามารถด้านการคิด ผู้เรียนสามารถคิดวิเคราะห์ คิดสร้างสรรค์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ และคิดเป็นระบบ พาไปสู่การสร้างงานได้อย่างเหมาะสม ด้านสมรรถนะ ที่สอง ความสามารถด้านการแก้ปัญหา การจัดกิจกรรมการเรียนเน้นการกระบวนการทำงานเป็นกลุ่ม เพื่อให้นักเรียนได้ปฏิบัติกิจกรรมทำงานเป็นระบบอย่างมีประสิทธิภาพ มีความรับผิดชอบในการวางแผนการทำงาน ฝึกให้นักเรียนได้เป็นผู้ฟังและดำเนินชีวิตตาม วิถีประชาธิปไตยและสอดแทรกคุณธรรม แก่นักเรียนทั้งด้าน ความเพียรพยายาม ความอดทน อดกลั้น ความตรงต่อเวลาประหยัด ความมีระเบียบวินัย ตลอดจนปรับตัวเข้ากับผู้ใหญ่ได้เป็นอย่างดี
สมรรถนะด้านที่สาม ความสามารถด้านการใช้เทคโนโลยีในการจัดกิจกรรม ผู้เรียนต้องศึกษาค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติม ข้อมูลข้อมูลต่างๆ ผ่านสื่อ เทคโนโลยีเพื่อให้เกิดความรู้ที่กว้างไกล รวมถึงแนวคิดแปลกใหม่ นำไปสู่การพัฒนาชิ้นงาน
สมรรถนะด้านที่สี่ พัฒนาการทักษะการเรียนรู้ ส่งเสริมการเรียนรู้ทั้งแปดกลุ่มสาระการเรียนรู้ การสานพัดใบตำลึง เป็นการเชื่อมโยง ความเรียนรู้ แนวคิดทักษะในการลงมือปฏิบัติจริง ซึ่งสามารถสอดคล้องกับสาระการเรียนรู้กับการงานอาชีพและเทคโนโลยี มุ่งให้ผู้เรียน มีทักษะพื้นฐาน ในการดำรงชีวิต
ผลที่เกิดกับผู้เรียน ด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ข้อ ห้า อยู่อย่างพอเพียง นักเรียนดำเนินชีวิตรอบคอบ มีคุณธรรม เห็นคุณค่าทรัพยากร ข้อ หก มุ่งมั่นในการทำงาน นักเรียนมีความรับผิดชอบ พยายามอดทนให้งานสำเร็จ ข้อ เจ็ด รักความเป็นไทย นักเรียนเห็นคุณค่า ภาคภูมิใจและได้ส่วนร่วมในการอนุรักษ์และสืบทอด วัฒนธรรม ภูมิปัญญาท้องถิ่น
ขอจบการนำเสนอกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก กับกิจกรรมสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ